มีปัญหาหนึ่งนะคะของทารกแรกเกิดก็คือหนังศีรษะแห้ง เราเจอปัญหานี้ปุ๊บเราสงสัยไหมคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรและมีอาการอย่างไรและป้องกันได้ยังไงนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกันนะคะ สำหรับเด็กทารกนะคะ ก็หนังจะแห้งแบบนี้นะคะ ผิวหนังศีรษะนะคะ ก็เป็นสะเก็ดลอกออกมานะคะ แล้วเราจะทำยังไงดีรักษาอย่างไรนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานเราเจ็บนะคะ ทารกหนังศีรษะแห้งเป็นอาการที่พบบ่อย แล้วก็เจอได้ในเด็กแรกเกิดเกือบทุกคนเลยนะคะ ปกติจะไม่มีอาการคัน แต่อาการต่างๆ เหล่านี้ได้แก่รอยบนหนังศีรษะนะคะ เกิดขึ้นเป็นหย่อมๆ และมีคราบหนาบนหนังศีรษะ ผิวแห้งหรือมัน หรือมีสะเก็ดขาวหรือเหลืองบนหนังศีรษะ ผิวเป็นสะเก็ด ผิวมีรอยแดงนะคะ อาการหนังศีรษะแห้งอาจจะลามไปถึงใบหูเปลือกตาจมูก ซึ่งอาการลามไปทั่วตัวได้นะคะ แล้วเราก็ควรที่จะพาเด็กไปพบกุมารแพทย์ถ้าเราไม่สบายใจนะคะ ถ้าเป็นเยอะด้วยนะคะ ส่วนสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ หนังศีรษะแห้งเนี่ย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนของมารดาที่ส่งต่อลูกในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งจะทำให้มีการผลิตน้ำมันบนชั้นผิวมากเกินไป ปัญหาหนังศีรษะทารกแห้งอาจเกิดจากปัจจัยอื่นๆ เช่นยีสต์เชื้อราแบคทีเรียนะคะ รวมถึงอาการผิวหนังอักเสบได้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่สบายใจลูกเป็นเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ลามลงมาที่ใบหน้าลำคอเปลือกตาอย่างนี้ก็ไปพบกุมารแพทย์ได้ค่ะ ดังนั้นกุมารแพทย์ได้แนะนำวิธีแก้ปัญหาไว้อยู่ 7 ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กอ่อนในการสระผมของทารก แล้วก็ใช้ฟองน้ำนุ่มๆ ช่วยถูบริเวณหนังศีรษะอย่างเบามือนะคะ ข้อ 2 ใช้แปรงขนอ่อนนะคะ จะได้ไม่แข็งแล้วก็ไม่บาดเจ็บหลังจากสระผมเสร็จแล้วนะคะ เพื่อให้สะเก็ดหลุดออกง่ายขึ้น ข้อ 3 ใช้ปิโตรเลียมเจลลี่หรือวัสลีนที่เรารู้จักกันนะคะ ทาผิวหนังเพื่อจะทำให้ ผิวหนังเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็สามารถหลุดลอกตัวออกได้เองนะคะ สะเก็ดเมื่อมันอ่อนนุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ baby oil นะคะ เพราะว่า baby oil เนี่ยบางทีมีผลิตภัณฑ์เนี้ยอาจจะมีสารบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เด็กแพ้ได้ ต่อมานะคะ หากเด็กยังมีอาการศีรษะลอกเป็นครั้งคราว อาจจะเกิดจากการแพ้นมวัวก็ได้ให้ลองสังเกตดูนะคะ ก็ถ้าสงสัยว่าเป็นประเด็นนี้ให้ไปพบกุมารแพทย์ทันที ข้อที่ 5 นะคะ ในกรณีที่เด็กอาจจะแพ้แชมพู เด็กอ่อน คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องใช้แชมพูยาแทนนะคะ ซึ่งต้องได้รับคำแนะนำจากกุมารแพทย์ก่อนนะคะ ว่าจะใช้ยาสระผมแบบไหน แล้วควรสระวันเว้นวันนะคะ ต่อมานะคะก็คือข้อ 6 นะคะ แนะนำว่าให้ทาด้วยน้ำมันมะกอก หรือนวดด้วยน้ำมันมะกอกเบาๆนะคะ ก็จะทำให้อาการเนี่ยดีขึ้น แต่บางคนเนี่ยแพ้นะคะ เด็กบางคนเนี่ยแพ้ก็ระวังในการใช้แล้วก็สังเกตดูดีๆ ตอนแรกใช้ปริมาณน้อยๆก่อนนะคะ ต่อมาใช้ครีมไฮโดรคอร์ติโซนนะคะ ซึ่งเป็นครีมที่ช่วยบรรเทาอาการรอยแดง อาการอักเสบและการคันได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ อย่าไปซื้อยามาทาเองนะคะ แล้วก็ วิธีการต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อปกป้องเด็กนะคะ ว่าถ้าใช้มีการอักเสบบวมแดงใช้ครีมไฮโดรคอร์ติโซนแล้วไม่ดีขึ้นภายใน1สัปดาห์ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ นี่เป็น YouTube นะคะ คลิปที่ 122 ถ้าสนใจนะคะ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะสำหรับ TikTok ก็เป็นการสรุปข้อมูลเพียงสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ